Exercise Unit 12 Question Tags นะครับแบบฝึกหัดของบทที่ 12 Question Tags หัวข้อ A ครับ จงเติม Question Tag ท้ายประโยคให้ถูกต้องนะครับนะข้อ 1 He arrived at 10 p.m. นะครับนะ arrive ตัวนี้เป็น verb ช่อง 2 ครับนะในรูปอดีตของคำว่า arrive arrive พอเป็นช่อง 2 ก็เติม d dog เข้าไปเป็น arrive นะครับนะช่อง 3 ก็เติม d dog ครับ นี่คือ verb ช่อง 1 ช่อง 2 แล้วก็ช่อง 3 แปลว่ามาถึงนะครับ มาถึง ลักษณะนี้ตัวนี้เป็นรูปอดีต โดยปกติอดีตนะครับ รูปอดีตนะครับนะ verb ธรรมดานะครับ verb ช่วยมันจะใช้ verb to do ก็คือ did มาช่วยนะครับนะในการทำนะครับ ให้เป็น question tag นะครับ ใช้ did มาช่วย ด้านหน้าเป็นประโยคบอกเล่านะครับนะด้านหลังก็ต้องเป็นประโยคปฏิเสธ เขาบอกว่านะครับนะเขานะครับมาถึงนะครับเวลา 10 โมงนะครับนะ10 โมงใช่ไหมนะครับนะใช่ไหมนะครับ นี่คือลักษณะของ question tag question tag question เนี่ยนะครับนะต้องใช้ pronoun มาแทนด้วยนะครับนะข้างหน้าเป็นบอกเล่าด้านหลังต้องเป็นปฏิเสธ ก็ต้องเป็น didn't ในรูปของรูปย่อนะครับ didn't he นะครับนะเพราะ did not ตัวนี้นะครับนะรูปย่อของมันเท่ากับ didn't นั่นเองนะครับนะ didn't นะครับนะก็เป็น didn't he นั่นเองนะครับลักษณะนี้ ต่อมาข้อ 2 ครับ we should go now นะครับนะ we เป็นประธานครับ should ตัวนี้เป็น modal นะครับ หรือเป็น verb ช่วยแบบหนึ่งเหมือนกันนะครับนะลักษณะนี้นะครับนะก็คือพวกเราควรจะนะครับนะควรจะไปเดี๋ยวนี้นะครับ now ซึ่ง now ตัวนี้นะครับนะแปลว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเป็น adverb นะครับนะ adverb มาขยาย go นะครับขยาย go ด้านหน้าเป็นประโยคบอกเล่านะครับนะด้านหลังก็ต้องเป็นประโยคปฏิเสธนะครับ ลักษณะนี้ tag question ต้องเป็นปฏิเสธ โดยเอา verb ช่วยหรือ modal มาช่วย ในรูปย่อครับนะ should ตัวนี้นะครับนะใส่ not เข้าไป ก็จะกลายเป็น should not นะครับนะเท่ากับ shouldn't นะครับนะ shouldn't นะครับก็จะกลายเป็น shouldn't นะครับนะแล้วตัวนี้ต้องใช้ pronoun มาช่วยก็คือ shouldn't we นะครับนะซึ่งเป็น pronoun ตัวเดียวกับประธาน เพราะฉะนั้นก็กลายเป็นนะครับนะ we should go now shouldn't we นะครับชัดเจนข้อ 2 ข้อ 3 ครับ hand in your paper now นะครับนะ hand ตัวนี้ถือว่า hand in นะครับเป็น verb